กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมพูดถึงผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยคุณอ้อยบอกว่าขายดีมากเคยวิเคราะห์ไหมครับว่าทำไมผลิตภัณฑ์2รายการนี้จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดิบขายดี
เคยค่ะอาจารย์
ครับ
คือปรากฏว่าพอมานั่งวิเคราะห์แล้วเนี่ยร้อยละ80 80%ที่คนทำสีผมคนยืดผม
ครับ
แล้วก็คนดัดผมค่ะอาจารย์แล้วก็เจอกับพวก
ครับ ทำสียืดดัด
ทำสียืดดัด แล้วก็เจอความร้อนอยู่ตลอดเวลา
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นไดร์ไม่ว่าจะเป็นรีดผม
ครับ
ค่ะ ส่วนมากเจอแน่นอนค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นแปลว่าประชากรหรือผู้บริโภคที่มีพฤติกรรมในการทำอะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับเส้นผมเนี่ยมีจำนวนมาก
ค่ะ มากค่ะอาจารย์
มันทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องการการดูแลเส้นผมเป็นพิเศษอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ เพราะว่าหลายๆคนแล้วเนี่ยเวลายืดผมมาเนี่ยปัญหาที่เจอเนี่ยผมจะเป็นฟาง ถ้าเกิดเขาไม่ได้ผลิตภัณฑ์
อืม
ดูแลเส้นผมเกี่ยวกับพวกเซรั่มหรือลิปออนดีๆนะคะอาจารย์
อืม
ผมจะเป็นฟางแล้วผมเนี่ยจะขาดเป็นท่อนๆเลยนะอาจารย์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมจะแห้งกรอบ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยพอยืดผมตรงมาไม่กี่เดือนก็ต้องไปตัดสั้นเพื่อที่จะเลี้ยงผมใหม่นี่ที่อ้อยเจอนะคะอาจารย์
ครับ
แม้กระทั่งคนที่ไปดัดผมเองก็ดี พอดัดมาแล้วปัญหาที่เจอเนี่ยก็คือดัดแพงก็จริงแต่ลอนไม่สวย
อืม ครับ
ไม่เงาไม่งาม พอใช้ลิปออนโลชั่นเท่านั้นแหละ
อืม
ทำให้แบบโอ้โหเขาคิดเลยว่าไม่จำเป็นต้องไปเสียราคาแพงๆที่ต้องไปดัดผมเป็นแบบฟอร่าหรืออะไรที่ร้านดังๆ
ครับ
ร้านธรรมดาธรรมดาที่ทำสวยออกมาแล้วใช้ลิปออนจับขยำเนี่ยมันจะยิ่งเป็นลอนยิ่งสวยค่ะอาจารย์
อืมมันเหมือนกับว่าคนหลายคนพอนึกถึงการดูแลเส้นผมเนี่ยก็จะต้องเข้าไปที่ร้านทำผม
ค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าไปที่คล้ายๆกับมีอบไอน้ำทำนู่นทำนี่ซึ่งหลายสตางค์มากเลยทีเดียวแต่อันนี้ดูแลตัวเองได้ที่บ้าน
โอ้เยอะ ได้ที่บ้านทำเองเลยค่ะอาจารย์
มีไหมครับที่กลุ่ม ร้านเสริมสวยเนี่ยเขาเอาผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้ในร้าน
ทุกร้านค่ะอาจารย์
ครับ
คือคนที่อ้อยเข้าไปแนะนำมันคือเริ่มแรกเดิมทีอ้อยก็เข้าไป
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรไปอุดหนุนเขาเนาะไปจับผมใช่แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยส่วนตัวเนี่ยจะถือผลิตภัณฑ์2ชิ้นเนี่ยไปเสมอ
ครับไปเป็นลูกค้า อ๋อเพราะว่าผู้หญิงชอบไปสระผมข้างนอกครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะถือเป็นแชมพูทั้งเส้นของเขาแหละอาจารย์แต่ว่าวันเนี้ยสองอย่างเนี้ยจะไม่ขาดจะถือไปทุกครั้งแล้วเวลาเขาสระเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมคะอาจารย์ก็เขาจะใส่สินค้าที่ในร้านเขาน่ะ
ครับ
ใส่กับผมเราก็จะบอกว่าต้องขอโทษนะคะพอดีว่าพี่หรือน้องเนี่ยนำสินค้าของ Giffarine มาด้วย
อืม
บอกไปตรงๆเลยเขาบอกอะไรเหรอก็จะบอกเป็นซีรั่ม
อืม
เป็น โลชั่นก็แล้วแต่ว่าวันนั้นจะทำเป็นผมลอนหรือว่าผมตรง
ครับ
ค่ะทีนี้ก็มีเรื่องเล่าเขาก็ถาม
อืม
พอก็ถามเสร็จปุ๊บพอเขาลงนะอาจารย์อย่างซีรั่มเนี่ยกดใส่ฝ่ามือปุ๊บเจ้าของร้านนะ
ครับ
เจ้าของร้านเสริมสวยที่ทำมาสิบสิบปีเนี่ยมาเจอเซรั่มเราพอลูบๆไปปุ๊บเฮ้ยน้องทำไมมันลื่นจังเฮ้ยน้องทำไมมันนุ่มจัง
อืม
แพงไหมกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์อ้อยก็มันก็จะมีเรื่องเล่าอีกอาจารย์ค่ะ
อืม ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็สั่งซื้อ
สั่งซื้อเลย
พอสั่งซื้อเสร็จเขาก็เอาไปใช้กับลูกค้าในร้านของเขา
เนี่ย ใช่
ลูกค้าก็ชอบอีก
ชอบแล้วซื้อไปใช้เองเลย
อ่า
แล้วปรากฏว่าลูกค้าเขาที่เคยมีปัญหาที่ว่ายืดผมแล้วผมแห้งเสียเนี่ยพอเจ้าของร้านที่อ้อยเข้าไปอุดหนุนเขาเนี่ยนะเขาก็จะให้บอกวิธีการใช้พอใช้แล้วเนี่ย ปัญหาที่เขาเคยมีผมแห้งกรอบผมขาดผม เสียหรือว่าสีผมเพี้ยนเนี่ยปัญหานั้นไม่เจอค่ะอาจารย์ผมเขาสวยมากพอเจอกันอีกทีนึงอะผมเงาเหมือนเขาไปทำผมจะคล้ายกับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหมือนเส้นไหมอาจารย์มันจะเงาเงาแล้วสีผมจะโดดเด่นถ้าเกิดว่าใครทำสีผมนะใช้เอสเปรสโตซีรั่มลงไปแต่ถ้าใครทำผมดัดนะใช้
อืม ครับ ครับ
Intensive Lift On ผมนี่สวย คนถูกเขาเรียกว่าคนชอบอาจารย์
ครับ
เออ
จะสังเกตนะครับว่าลูกค้าไม่ได้มีแค่เพื่อนฝูงคนรู้จักเท่านั้นแต่เวลาเราไปสระผมไปเข้าร้านเสริมสวยข้างนอกเราถือของที่เราใช้ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสทางธุรกิจเช่นกันที่คุณอ้อยบอกว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้ของเราเองพอคนอื่นเห็นคนอื่นก็เลยสนใจตามนะครับนั่นก็คือเทคนิคเหมือนกันจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะขายเขาหรอก
ค่ะ สนใจ ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจแล้วเขาจะชมผมเราด้วยว่าทำไมผมเส้นเล็กน้อยคนมากแทบจะไม่เจอเลยนะมาจะพอจับผมเรามันนุ่ม
ครับ
เนี่ยค่ะ
เรามีโอกาสเชื่อมโยงไปยังสินค้าอื่นยังไงบ้าง
โอ้แน่นอนเลยอาจารย์เวลาอ้อยแนะนำสองชิ้นนี้แล้วเนี่ย ตามมาเลยเนี่ยนะคะอ้อยก็จะแนะนำถ้าจะให้ดีนะถ้าจะให้ดีคือวันนี้ขอเล่านิดนึงอ้อยใช้ทั้งเซตเลยนะคะก็จะเป็นแชมพูอย่าง
ครับ
Lift On Intensive Lift On Lotion เนี่ยจะมีทั้งแชมพู conditioner นะคะครีมนวดผมแล้วก็จะมีสเปรย์ป้องกันความร้อนนะคะมีทั้งซีรีส์เลยคืออ้อยก็จะแนะนำว่าขอเล่านิดนึงด้วยความประทับใจ
ครับ อืม
ถ้าวันนี้เราจะใช้ตรงนี้อยู่แล้วจะดีกว่าไหมเราปฏิบัติเราใช้ทั้งเซตดูแลตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงตอนจบเลยนะคะแล้วผมเราเนี่ย
ครับ
บอกได้เลยว่าอาทิตย์เดียวเนี่ยผมเนี่ยจะกลับมาเป็นชีวิตชีวาแล้วสวยแล้วใครๆก็จะถามมาไปทำอะไรมาผมสวยขึ้น
อ่า
อันนี้คือเรื่องเล่าที่จะทำให้เป็นแชมพูเป็นอะไรใช่ไหมคะแล้วตัวต่อมาพอเขาเริ่มประทับใจในเรื่องของสินค้ากลุ่มนี้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยบางคนใช้แล้วเนี่ย มีแชมพูสำหรับผมร่วงไหม
อืม
แน่ มี เนี่ยผมเป็นรังแคอยู่มีตัวไหนมีไหม
มีไหม อืม
เขาจะพูดเรื่องผมก่อน แล้วก็มีในเรื่องของเนี่ยผม มีอาหารเสริมที่ช่วยเกี่ยวกับผมหลุดร่วงไหมอะไรเรื่องราวพวกนี้อาจารย์เขาจะถามเรื่องผมก่อนหลังจากนั้นเราก็เชื่อมโยงก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วย
ครับ ครับ
พอเขาเริ่มเปิดใจที่จะใช้แล้วเนี่ยสินค้าตัวอื่นไม่ยากค่ะอาจารย์
ครับ
เราก็จะถ้าอย่างนั้นโอกาสหน้ายังไงเจอกันเนี่ยขออนุญาตเล่าสิ่งดีๆเป็นสินค้าตัวใหม่ที่อ้อยใช้เองเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังได้ไหมคะเขาบอกได้ยินดี
อืม ครับ อืม
เหมือนเขาเริ่มชอบแล้วอาจารย์ค่ะอ้อยก็จะทำงาน
ครับ มันก็ไปเรื่อยๆแต่เริ่มจากกลุ่มของบนเส้นผมก่อน
ไปเรื่อยๆค่ะ
นะครับหรือหนังศีรษะก่อนนั่นเอง
ค่ะ
คนจะขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมมากน้อยแค่ไหนครับ
เขาต้องมีบ้างนะคะอาจารย์เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเวลาเราไปนำเสนอเราบอกว่าดีดี ดียังไงถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นคนรักเส้นผมจริงๆ
อืม ครับ
ค่อยถามว่าไอ้ดีอะดียังไงถ้าเราพูดไม่โดนใจเขาแค่ลงแค่รู้สึกว่าดีเขาก็แค่อยากรู้ข้อมูลถ้าไม่มีข้อมูลเขาก็ตัดสินใจ ยังไม่ตัดสินใจ100%
ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยการที่มีข้อมูลมันทำให้
ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าข้อมูลที่เราควรจะต้องมีอาทิเช่นความรู้เบื้องต้นเลยเกี่ยวกับการดูเส้นผมของเขาเราจะรู้ได้ไงว่า
ได้ค่ะอาจารย์ สภาพเส้นผมก่อน
ดูสภาพเส้นผม
ต้องวิเคราะห์สภาพเส้นผมให้เป็นนะคะว่าเขาเป็นคนผมเส้นใหญ่ไหมเส้นเล็กไหม
ครับ อืม
เส้นตรงหรือว่าทำสีอย่างเงี้ยเราต้องวิเคราะห์ให้ได้พอวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยตัวต่อมา
อืม
เราควรที่จะนำเสนออะไรเขาแล้วก็พูดในเรื่องของความรู้ของเกล็ดผม
ครับ
ว่าเกล็ดผมคืออะไรถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกล็ดผมเขายังเปิดอยู่มันทำให้เกล็ดผมเขาพังได้นะแล้วถ้าพังเนี่ยไม่แปลกหรอกที่ผมพี่ขาดหลุดร่วงอยู่อย่างนี้เพราะเกล็ดผมมันเปิดแล้วถามว่าตัวที่ทำให้เกล็ดผมไม่เปิดแล้วปิดสนิทอ่ะคือตัวนี้สองตัวนี้พี่เลือกใช้ได้
อืม อ๋ออธิบายให้เขาฟัง
ใช่ค่ะ
ครับวิเคราะห์สภาพเส้นผมเขาให้เป็นนะครับแล้วก็เรียนรู้ว่าเกล็ดผมนั้นมีความสำคัญมากแค่ไหนต่อสุขภาพของเส้นผมนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยอดขายเป็นยังไงบ้างสำหรับผลิตภัณฑ์2รายการนี้
คือ ถ้าส่วนมากแล้วเนี่ยส่วนที่เจอเนี่ยยอดขายใช่ไหมอาจารย์มัน
สำหรับ2กลุ่มนี้ทำรายได้เดือนหนึ่งให้กับเราเป็นไงบ้าง
ได้ โอ้ถ้าเกิดว่าสองตัวนี้ส่วนมากเนี่ยคนเขาจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาจะเลือกตามสภาพเส้นผม
ครับ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็50ขึ้นนะคะอาจารย์ 50 ขวดใช่ไม่น้อยนะอาจารย์
50 ขวดโอ้โห ครับผมและจากนั้นเดี๋ยวเขาก็ไปสนใจผลิตภัณฑ์กลุ่มอื่นๆต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ครับเอาละครับท่านผู้ชมนี่คือการดูแลตัวเองประทับใจและก็สามารถสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ